สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ตอนนี้เนี่ยพวกเรามาแม่เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาเพราะสื่อ
สุขสำรา ญชม
อ่ะใครมาเพราะสื่อยกมือขึ้น เห็นในสื่อผมใครมาเพราะเพื่อนบอกปากต่อปากยกมือขึ้นอ่ะ เพื่อนปากต่อปากตอนนี้จะเยอะกว่าสื่อเพราะตอนนี้เราไม่ได้ทำรายการทีวีเลยใครมาเพราะหนังสือสาวิกายกมือขึ้น โหไม่มีเลยอ๋อคนนู้นเหรอใครเป็นสมาชิกสาวิกาแล้วยกมือขึ้น โอ้อ่านสาวิกาเหรอดีไหม เป็นสมาชิกสาวิกาดีไหม อ่านอะไรอยู่ อ่านอะไรอยู่คอลัมน์สารขันหรืออะไรคะหรือเพื่อนทุกข์ หรืออ่านทั้งหมด อ่านทั้งหมดหนังสือสาวิกาเป็นหนังสือที่เล่มเล็กแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยแน่นแต่มันมีคอลัมน์เล็กๆที่แม่ควรจะอ่านลูกควรจะอ่านโดยเฉพาะคอลัมน์ที่แบบแม่ลูกมองโลก มันเป็นเรื่องที่มองโลกไปพร้อมกันนะคะ อย่างเล่มนี้เนี่ยปราบดาหยุ่นพูดไว้น่าน่าสนใจมากเขาบอกจะมาพรุ่งนี้ขอโทษทีตอนแรกเขาจะส่งวันเสาร์แม่คิดว่าพวกเธอจะได้เห็น แต่ว่าเรื่องที่เราอยากจะให้กำลังใจโดยที่ไม่ต้องใช้การสื่อสารโดยต้องใช้เครื่องมือสื่อสารคือการกลับไปพูดกัน กำลังใจคือการกลับไปพูดกันสื่อสารกันด้วยวาจาสื่อสารกันด้วยสัมมาวาจาเมื่อกลับบ้านนะแม่ขอให้ทุกคนลดตัวตนของตัวเองที่จะบอกว่าเขาต้องพูดก่อนสิเขาต้องขอโทษก่อนสิเขาต้องเปลี่ยนก่อนสิ ขอให้เราลดตัวตนในฐานะของคนที่ฝึกหัดแล้วว่าถ้าเขาไม่พูดขอให้เรา มีกรุณาที่จะเข้าไปสื่อสารกับเขากรุณาคืออะไรคือการให้โอกาสในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์ พวกเรามีโอกาสมากในการที่จะเข้าไปสื่อสารกับคนที่อยู่ข้างหน้าโดยเฉพาะเวลาคนที่เข้ามาในเสถียรธรรมสถานแล้วทุกข์ว่าเราพอที่จะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้างอันนั้นหมายความว่าถ้าเวลาละกาละมันมีเนี่ยนะคะเราอยากจะบอกเลยว่าเวลาที่มีใครสักคนหนึ่งแค่รักเราแล้วฟังสิ่งที่เรากำลังพูด ในสิ่งที่เราทุกข์ ความทุกข์ก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้ว เธออย่าปฏิเสธเวลาที่มีคนมาอยู่ข้างหน้าโดยเฉพาะคนที่เธอรักเวลาเขาจะเปิดเผยความทุกข์นะมันลดไปครึ่งหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกชื่นชมยินดี ที่จะมีความรักต่อคนที่เรารักเขาทำอะไรประสบความสำเร็จ นั่นก็เป็นความรักอีกอย่างหนึ่งที่เธอจะต้องรีบแสดงออกอย่าเก็บความชื่นชมยินดีไว้แล้วคิดว่าเขาต้องรู้เอง ส่งการ์ดส่งโน้ตหรือสื่อสารใบหน้าแสดงให้เขารู้ และความรักที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้ ลูกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพูดไว้ในงานยูสนะเนี่ยที่แม่กำลังพูดสามอันเนี่ยเขาบอกความรักเนี่ยนะแค่เราเนี่ยเห็นคนที่กำลังทุกข์อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะเราก็มี ความสุขแล้วมันเป็นความรักที่มีความสุขแล้วและถ้าเห็นใครดีก็รีบสื่อสารเป็นความสุขที่เห็นคนอื่นเป็นสุขนี่เป็นความรักอีกอย่างแต่เขาบอกอีกอย่างหนึ่งสำคัญมาก เด็กคนนี้อยู่ในรัฐบาลของญี่ปุ่นนะ ระดับหัวกะทิเลยนะแล้วมาประชุมกับเราเนี่ยเขาบอกความรักเนี่ยทำได้ยากคืออย่าทำให้คนที่เรารักเจ็บปวดเพราะเรา เนี่ยเป็นความรักที่ทำได้ยาก อย่าทำให้คนที่เรารักเจ็บปวดเพราะเรา นั่นน่ะรักเหนือรักเลยอ่ะ ใครรักเธอบ้าง เธอจะทำให้คนที่รักเธอเจ็บปวดเพราะเธอ พ่อแม่รักเธอไหม อ่า ครูบาอาจารย์รักเธอไหมเพื่อนรักเธอไหม สามีรักเธอไหม เธอรักสามีไหมเธออย่าทำให้คนที่เธอรักเจ็บปวดเพราะเธอ ก่อนจะกลับวันนี้เนี่ยลองถามตัวเองว่าเราจะกลับไปทำให้คนที่รักเรายังเจ็บปวดเพราะเราหรือไม่ก็วัดได้ว่าเธอปฏิบัติผ่านมาเนี่ยจริงหรือไม่จริง อย่ามาบอกว่าหนูไม่ได้กินข้าวมื้อเย็นนะจริงแต่พอกลับไปหนูกับแม่นะคะ แบบ ชวนกันเลย ทำให้แม่เห็นว่าในกรณีที่เรา มาเรียนรู้อย่างเรียบง่าย มันทำให้เรากตัญญูท่านได้มากขึ้น ทำให้เราได้กตัญญูต่อบุคคลที่ ที่รักเรา โดยทำชีวิตของเราให้ชั่วน้อยลง ช่วยกรุณาทำชีวิตของเราที่เคยเลวๆแล้วเปลี่ยนมันซะ เคยแบบมักง่ายเปลี่ยนซะเคยเถียงทันที ฟังแม่สักหน่อยว่าไอ้ที่แม่เขาด่าเนี่ยหรือไอ้ที่แม่เขาพูดซ้ำซากเนี่ยเขาทุกข์อะไรเขาเปิดหัวใจให้เราดูว่าเขาทุกข์อะไร เขาส่งสัญญาณว่าเขาทุกข์อะไร พ่อกับแม่ทะเลาะกันพ่อแม่ส่งสัญญาณว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทุกข์อะไรไม่ใช่ต้องการให้เราอยู่ข้างใคร เวลาที่เราเห็นตัวเราทะเลาะกับคนอื่น เราเคยเห็นไหมว่ากิเลสมันเติบโตอยู่ในตัวเรา เราแพ้กิเลสเราเราไม่ได้แพ้คนอื่น เคยเห็นผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าเวลาที่เราเดินผ่านแม่น้ำ เราเดินจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไม่ได้ เราจึงต้องหาทางทอดสะพาน มาเจอกัน เพื่อที่จะได้เป็นทางเดิน เมื่อเราทอดสะพานมาเจอกัน คนสองคนมาชนกันอยู่ตรงกลาง ไม่มีใครยอมถอย สองคนเลยไม่ได้เดินไปถึงฝั่ง แต่คนคนหนึ่ง รู้ว่าถ้าเราถอยออกไปก่อน อีกคนหนึ่งจะเดินไปถึงฝั่ง และเราก็จะเดินไปถึงฝั่ง คนที่ยอมถอย ที่ดูเหมือนแพ้ แต่คนนั้นมีปัญญามากเลยเพราะมันทำให้ทั้งสองคนถึงฝั่ง ดูเหมือนแพ้คือถอย ถูกไหมเวลาทะเลาะกันเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันไร้สาระเราหยุดแล้วถอย ดูเหมือนแพ้ แต่เปล่า เราทำให้การทะเลาะตรงนั้นมันยุติลง และพอเราได้หยุดแล้วดู อีกคนหนึ่งเดินถึงฝั่ง เราจึงสามารถ เดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้แม้ว่าคนมีปัญญาเนี่ยมันวัดไม่ได้หรอกค่ะ กับอะไรมันดูว่าคนคนไหนจัดการให้ความทุกข์มันลดลงได้คนนั้นน่ะวัดได้ มีปัญญาปัญญาคือการจัดการให้ความทุกข์ จบลงนี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ปัญญาคือการที่จะเอาชนะคนอื่นแล้วชนะให้ได้แต่ชนะให้ได้แล้วเจ็บปวด ขอโทษสวมมงกุฎอยู่บนนรกแห่งความเจ็บปวดถึงแม้ว่าเราจะชนะเอาไปทำอะไรล่ะคะ เธอมาอยู่ที่นี่สองวัน แค่เธอชนะหัวใจเธอเองได้ แม้ว่าเธอก็จะเข้าใจคนอื่นมากเลยนะ อย่าทำตัวกลางยกหูชูหางว่าแน่ แล้วร้องไห้ เก่งจริงอย่าร้องไห้ เก่งจริงอย่าทุกข์ เก่งจริงต้องให้คนอื่นได้ เก่งจริง ต้องสามารถบวกแล้วทำให้เกิดพลัง ไม่เคยทำงานกับคนนี้ได้เดี๋ยวนี้เราเข้าใจว่าเขากับเรามองกันคนละมุมเราจึงเอาการมองที่ต่างมาทำให้เห็นภาพให้ชัด เมื่อมีคนเห็นไม่เหมือนเราแต่มันสามารถยอมรับความเห็นที่ต่างเพื่อทำให้งานนั้นชัด เราต้องขอบคุณความต่างนะ อย่าทำให้ทุกคนต้องเห็นเหมือนเรา แต่เพราะเราฉลาดที่จะเปิดใจกว้างระวางอคติจึงทำให้เราฟังคนที่เห็นต่างอย่างรอบคอบ แล้วทำให้เรามองสิ่งที่เป็นงาน เพื่อสารประโยชน์นั้นกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะวัดการปฏิบัติเนี่ย วัดได้ง่ายๆว่าทุกข์น้อยลงหรือเปล่า ทำงานบวกกับคนอื่นได้มากขึ้นไหม เลือกปฏิบัติหรือเปล่า และ ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันถูกละลายตรงที่เรายอมรับใช้คนอื่นได้มากขึ้นไหมโดยไม่มีเงื่อนไขของการ รับใช้ ที่ได้ ค่าตัวนะ แม่จะถามเธอเธอมาอยู่ที่นี่สองสามวันเนี่ย เธอเคยรับใช้ใครบ้างไหม เธอเคยกวาดเคยถู และปล่อยให้คนอื่นเดิน แล้วใจของเธอก็อนุโมทนาไม่ว่าเขาจะเดินดังหรือเดินค่อยเดินสกปรกหรือเดินสะอาดไม่ใช่หน้าที่ของเธอ ที่จะจ้องดูหน้าที่ของเธอก็คือเธอรักษาใจของเธอในขณะที่กวาดที่เก็บ หรือเปล่า แม่ว่าอันนี้แหละ วัดว่า เธอก้าวหน้าหรือเปล่า คนที่มาปฏิบัติธรรมแล้วยังเห็นแก่ตัว น่าขนลุกนะ เพราะมันจะหลงอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง หลงอย่างเนียนๆหลงดีเลย หลงชั่วเนี่ยหยาบๆกระชากได้ง่ายอีหลงดีเนี่ย ต้องขนาบกันไว้ก่อน เดี๋ยวเกิดตอนบ่าย จะไม่อยู่ฟัง แต่ตอนบ่ายแม่จะยังลงสอนอยู่นะสอนปฏิจจสมุปบาทในมิติของการตอบคำถามทีนี้พอมีเวลาแม่จะทวนแล้วนะแม่จะทวนเรื่องนี้แล้วนะจากนี้ไปพอตาดูปุ๊บเอาละตรวจสอบอารมณ์กรรมฐานกันหน่อย ตาดูปุ๊บ ตามันมองอะ ถามตัวเองว่าสิ่งที่มองเนี่ย มันให้ความรู้สึกยังไง คราวนี้พูดเรื่องการปฏิบัตินะพอตาดูปุ๊บสิ่งที่มองมันให้ความรู้สึกยังไงถ้าความรู้สึกมันเป็นสุขเวทนา มันง่ายมากในการที่จะทำให้เราเนี่ยเพลินไหลไปกับมันนะ เราควรจะถามว่ามันมีเหตุปัจจัยแห่งการเกิดความสุขนี้อย่างไร ใช้ปัญญานำทุกเรื่องการปฏิบัติ แต่ถ้าเผื่อหูฟังปุ๊บมันเกิดทุกขเวทนาอันนี้ให้เห็นว่ามันมีหลายเวอร์ชั่นของทางเรียนนินทาปุ๊บนินทาปุ๊บโทรศัพท์มานินทา โทมนัสปั๊บ เกิดทุกขเวทนา อย่าเอาจิต ไปฟังว่าเขาพูดอะไร เอาจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วทำให้ ทุกขเวทนาสงบระงับก่อน แล้วเมื่อมีสติปัญญาที่สมบูรณ์มากขึ้นไม่เพ่งไปในขณะที่น้อยใจหรือโกรธนะ เมื่อมีสติปัญญามากขึ้นจึงศึกษาว่าเหตุปัจจัยแห่งการได้ ฟังเสียงนินทานี้มาจากเขาไม่รู้อะไร นี่แม่พูดให้เป็นฉากให้เห็นถึงภาพของการจะต้องกลับไปฝึกต่อนะ อาจจะมีเวลานั่งหลับตาไม่มากแต่ว่าการได้ยินได้เห็นได้ดมได้ลิ้มรสได้กระทบทางกายและมีอารมณ์มากระทบใจมีอยู่จริงไหมในโลกข้างนอกมีอยู่จริงแม้กระทั่งในเสถียรธรรมสถานก็มีอยู่จริง เวลาที่เราอยู่กับโลกแล้วเราเห็นเหตุปัจจัยแห่งการเกิด ก็เราบอกแล้วว่าไม่มีอะไรบังเอิญใช่ไหมลูก เห็นเหตุปัจจัยแห่งการเกิดแล้วมีเครื่องอยู่ของจิตที่จะทำให้เรามีการกระทบแล้วจิตไม่หวั่นไหวเพราะมีอารมณ์กรรมฐานกระทบทางตากระทบทางหูกระทบทาง จมูกลิ้นกายใจ การกระทบนี้เป็นโลกที่พูดในรายการวิทยุเนี่ย ตาดูรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบใจมีอารมณ์เขาครอบงำอันเนี้ยเป็นโลก แต่ไม่กระเทือนคือไม่เพลินอยู่ในเวทนาผัสสะอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่กระเทือนคือไม่เพลินอยู่ในเวทนาเนี่ยคือการฝึกปฏิบัติธรรม พระอรหันต์จึงบอกกับพวกเราว่า หนึ่งลมหายใจ ที่เราสามารถควบคุมเวทนาให้สงบระงับ ควบคุมลมหายใจหรือหนึ่งลมหายใจที่ควบคุมเวทนาได้ มันควบคุมจิตได้เพราะเวทนามันเป็นจิตตสังขารมันครอบงำจิต เวลาที่เราควบคุมเวทนาได้ความอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นควบคุมได้มันเกิดไม่ได้ อาการที่เราไม่เพลินอยู่ในความอยาก เมื่อมันหยุด เพราะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หยุดเพราะไม่มี หยุดเพราะมันเปลี่ยนแปลงความอยากเปลี่ยนแปลงอยากได้เขาคืนมามันมามันไปมันไม่ถาวรมันไม่คงที่ เราอยากให้เขากลับมามันเป็นความอยากที่เราหลงอารมณ์เราแป๊บเดียวเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเห็นความรู้สึกเราเปลี่ยนแปลง เราใช้จิตดูเวทนาไม่เอาเวทนาครอบงำจิต ไม่เอาความชอบความชังมาปรุงแต่งจิตเราแต่เอาจิตดูเวทนาสองอันนี้ต่างกันเอาจิตดูเวทนาว่าเกิดดับอย่างไรกับเอาเวทนาครอบงำจิตเอาความชอบชังครอบงำจิตอันนี้เป็นตัณหาแน่นอน จังหวะนี้คลิกให้แตกนะ ผู้ปฏิบัติธรรม เฮ้ยโหทำไมเราเพลินอยู่ในเวทนาขนาดนี้ คุณแม่เคยบอกว่าอย่าเพลิน กลับมาที่อารมณ์กรรมฐานอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกสองสามครั้งความคิดมาอีกเห็นมันมามันไปอย่าเกลียดความคิดในขณะที่มันเกิดขึ้น อย่าปรุงแต่งกับความคิดที่เกิดขึ้นแต่เห็นความคิดมันมามันไป อ้อมันมาคิดแล้วอ้อมันไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย นี่คือบทสรุปที่จะทำให้เธอเนี่ยเอาไปปฏิบัติต่อ แต่ตอนที่เธอฟังเนี่ย มันยังไม่ชำนาญนะเนี่ยเธอจะไปเก้กังอยู่เลยแต่วันหนึ่งที่เธอมีฐาน ของจิตที่มั่นคงทีขึ้นทีขึ้นทีขึ้นเห็นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ทุกข์ไม่เกิดมากขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยคือขั้นตอน ทีนี้อานาปานสติสิบหกขั้นตอนมันก็มีเรื่อง หมวดกายหมวดเวทนาหมวดจิตหมวดธรรมเห็นกายในกายว่าไม่เที่ยงกายเที่ยงไหม ไม่เที่ยงเห็นเวทนาในเวทนาคือเห็นเวทนาเที่ยงไหม เวทนาเที่ยงไหมไม่เที่ยงเห็นจิตในจิตจิตเที่ยงไหม ไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงแวบแวบจะตายเหมือนดิจิตอลเลยเกิดดับเกิดดับเกิดดับจิตเนี่ย จริง อยากมาอยากไปเกลียดมาเกลียดไปกดมากดไปงกมางกไปฟุ้งซ่านมาฟุ้งซ่านไปเด็กๆเครื่องมือโทรศัพท์มือถือเนี่ยเครื่องมือฟุ้งซ่านนะลูก อะไรเหรอตัว วางก่อนจิ ตัวสิเอ๊ะตัวสิโอ้ เสียดายเงิน เสียดายเวลา ไม่มีอริยทรัพย์เด็กๆต้องรู้จักใช้โทรศัพท์มือถือเมื่อจำเป็นแล้วยังต้องสื่อสารกันด้วยการเขียนให้มากขึ้น ถ้าอยากจะพร่ำรำพันเขียนเลยลูกส่งเป็น กระดาษผ่าน เครื่องมืออีกทีนึงมันจะได้จัดลำดับความคิดนะอย่าเป็นคนแบบ แม่กำลังคิดว่าถ้าเธอเนี่ยนะอยู่ในโลกคนเดียวแล้วมันไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องมือสื่อสารเธออยู่ได้ไหมเนี่ยเธอจะเหงาไหม ถามก่อนเหงาไหม ไหนใครคิดว่าตัวเองจะเหงายกมือขึ้น เนี่ยเราตกเป็นเหยื่อไหนใครคิดว่าตัวเองไม่เหงายกมือขึ้น จริงเหรอ จริงเหรอ เก่งจัง นอกจากจะไม่เหงาแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยเป็นไปเพื่อคนอื่นหรือเปล่าใครคิดว่านอกจากไม่เหงาแล้วยังร่าเริงที่จะทำอะไรให้คนอื่นยกมือขึ้น อุ้ยอนุโมทนาเป็นจริงเถอะโอ้ยแม่จะได้มีแต่ช่างที่เอียงมาทางฝั่งที่มันเป็นโพธิหน่อย ฉะนั้นการให้เนี่ยมันไม่บอกว่าแม่รักหรอก ไม่ได้บอกว่าแม่รักหรอก ฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในในการทำงานเนี่ยเราจึงจะเตือนหลายๆเรื่อง เวลาที่เราเหงาหรือไม่เหงาเธอดูตรงนี้แม่ไม่เชื่อเรื่องเหงาหรือไม่เหงาที่เธอยกมือหรอกนะ ถ้าใครมาด่าเธอแล้วเธอไม่โกรธเลยแม่ว่าเธอไม่เหงา แล้วเธอก็บอกว่าโอ๊ยมันด่าผิด แล้วเธอก็ไปทำอย่างเงี้ยไม่โกรธเลยเธอไม่เหงาแต่ถ้าเผื่อ ใครมากระทุ้งเธอหน่อยแล้วเธอก็เก็บตัวเงียบ อยู่คนเดียวแล้ววนอยู่กับความคิดนั้น แม่ว่าเธอ ถึงจะอยู่คนเดียวก็ เหงา หรือเธออาจจะไปนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วเธอก็วนเรื่องนี้ถึงจะอยู่กับเพื่อนเธอก็เหงานั่นเหงาของเธอเนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกว่าอยู่คนเดียวหรืออยู่ท่ามกลาง เธอมีความคิดอยู่ในโต๊ะประชุมที่แตกต่างจากคนอื่นแล้วคนอื่นไม่เป็นดั่งใจเธอแล้วเธอโกรธอยู่ในโต๊ะประชุมเธอเหงาไหม เหงาไหม เวลาเธอทะเลาะกับคนอื่นน่ะเธอกำลังเหงาไหม อ่าไม่กล้าตอบเห็นไหม เห็นเมื่อกี้แบบไม่เหงาอยู่ได้ไง เหงา ไม่มีตัวเองเป็นเพื่อนถ้าเราไม่มีตัวเองเป็นเพื่อนเราทำอะไรก็ได้ที่มันอาจจะขาดสติแล้วก็มีศักยภาพในการใช้ชีวิตตรงนั้นเหมือนคนตายอ่ะเหมือนตายทั้งเป็น เมื่อเราทวนเรื่องนี้แล้วเราตรวจสอบตัวเองว่าทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ก็ได้เนี่ยหน้างอก็ได้หน้าหงายก็ได้เราก็เริ่มปฏิบัติการแล้วว่าจิตที่มันแส่สายเนี่ยต้องมี งานให้มันทำ คำว่าจิตมีงานให้ทำเนี่ยก็คือเอาจิตกายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานอันนั้นเป็นเรื่องภายนอกนะถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมก็ต้องบอกว่าจิตต้องพิจารณาธรรมตลอดเวลาว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนั่นแสดงว่าจิตมีฐาน แห่งการภาวนาเห็นการเกิดดับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นงานของจิตอย่างนี้เข้าใจนะคะงานข้างนอกคือตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสงานของจิตคือไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยง
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ